มือใหญ่เท่าใหญ่กว่ากล่องแล้วด้วยซ้ำที่ต้องมาแตะต้องมากระหนุ่งกระหนิ่งมันอะ
พี่หนึ่งอาบน้ำแล้วเหรอ
ยัง
เอา
อืม มีโอ้โห ดูดิ
น่ารัก
น้องเล่นโยคะค่ะทุกคน
แมลงสาบเข้าห้องทำไงดีคะ
เดี๋ยวพี่ไปตบให้
อืมนี่ล่ะ
When you know you know
เพลงนี้อะไรอ่ะ
ของลาน่า
ลาน่าเดลหลี
ดาน่า ลาน่า
เอาเหรอ อ๋อขอโทษ
มันจะลงกันกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะถ้าหนูทำอันนี้เสร็จหนูจะลงแล้วหนูไม่ไหวละ อู้มันน่ารักมากเลยเพื่อนๆดูสิแป๊บนึงนะจะพยายามขับช้าๆขับอะไรขยับ แป๊บนึงนะ
ไปขับรถซะแล้ว หิวอีกแล้วอ่ะ
อยากตั้งกล้องแต่เสียงมันติด ใช่ไหมวะ
เพื่อนๆดูสิ
โอ้คิว อ้าว
นี่
เก่งมาก
ขอบใจ โอเคขอปิดก่อน ฮึบ แล้วพี่ต้นน้ำจะลงไลฟ์กี่โมงอะ
ตอนแรกว่าจะลงก่อนสี่ทุ่มว่าสี่ทุ่มมิงทำงานกลุ่มต่อ
Oh my gosh แล้วแพลวอะ
ไม่รู้
โอเค
Oh my gosh โทรศัพท์หาย ไปเลย
อุ๊ยเกตไลฟ์
ทุกคนไลฟ์โกโก้
ทำไมทุกคนไลฟ์
โอเคเสร็จแล้วอืม
หลุดสุดในรูป
โอเคเสร็จแล้วเพื่อน เสร็จแล้วมันอาจจะขุ่นมัวนิดนึงแต่เสร็จแล้วโอเคโอเคหนูขอไปตั้งแป๊บนึงนะ
เก่งมาก
ไม่ โอเค so good โอเคเหลือจุ่มมีแค่สองจุ่มนะคะแล้วจะเปิดแล้วเลยฉันก็จะไปนะคะเพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูทำงานนะ
ไปมา เอาไหนก่อนดีเพื่อนๆ
เอาเอาเอาสัตว์ประหลาด
โอเค มา
Monster โอ้
อยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวสีสีมิ้นท์
สีมิ้นท์เหรอ
สีฟ้า
โอเค พี่อะ
เอ่อสีสีอะไรดีวะสีเขียว
อยากได้สีเหลือง อุ้ยสีม่วง สีม่วงตลกดี หน้าโคตรกวนอะดูดิ
หน้าเหมือนพี่หมิงแกเร็วแกเร็ว
มาแกะเริ่มหนึ่งสองสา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 ม
โอ้ชิม
ทุกคนดูนะคะ เห็นหรือยังอ่ะ
อ่า
ยังใช่ไหม เริ่มนะ โอเค หนึ่งสองสาม
ขอดูก่อนขอดูก่อน
ทำไมหัวเราะแบบนั้นน่ะ หัวเราะแบบขำอ่ะ
มันน่ารักเหมือนกันแหละนี
มันเป็นยังไงอ่ะ
่ มันก็น่ารักไง
อุ้ยตอนแรกหนูบอกหนูอยากได้สีเหลืองนะ แต่ว่า <laughs> โอเค นี่นะคะเพื่อนๆย่อย
อุ้ยเอามันไม่ใช่เลยอ่ะ
อืม เขาบอกว่าถ้าบีบแรงๆมันจะขาด
ใช่
ไม่ใช่มันจะแตก
นั่นแหละ
น่ารักมากนะคะ
Do you know you are
โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอเค good ต่อไป last one นะคะ
last one
นี่นี่ไม่ได้เข้าวงการกล่องสุ่มเลยอยากเข้าบ้างอะ
เนี่ย
ของหนูอ่ะ คือแบบวินดี้อ่ะ เอามาให้หมดเลย
อืม
หนูได้ซื้อเองแบบไม่กี่อันเอง
นี่เล่นอะไรดีวะอยากเล่นบ้างอะ
กำลังอึ้ง พี่ชอบอันไหนพี่ก็เอาเลย แต่ว่ามันมีแบบเรียกว่าอะไรอะฮิโรโนะมันดังๆป่ะแพลว
ฮิโรโนะ
ฮิโรโนะมอที่
ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น
ใช่ โอเคมา นี่นะคะจุ่มอีกแล้ว
อุ้ยหนูชอบตัวนี้
อุ้ยมันมีพวงกุญแจด้วยอะอ่ะเลือกค่ะเพื่อน
เออมันมีอยู่สองสีนี่อ๋อท่าใช่ปะ
อืม
ๆ
อันบนอันบนสีเหลืองอันบนอะ
อืม แพลวอ่ะ
เอาอันล่างสุด
นี่ พี่อยากได้อันนี้
yes
ไม่ก็ซื้ออันเนี้ยสองอันนี้โอเคมา let's go let's go yo I'm going to open it
มีคนบอกว่าถ้าเข้าวงการแล้วจะเสียหายมาก
ใช่
ระวังเข้าแล้วออกไม่ได้
นี่อันนี้ของพี่รับหนูจำได้ พี่แพท เปิดไม่ออก น้องติดกาวมาดีเกินอะโอเค
โอเค
เห็นยัง
หน่อ
โอเค ตื่นเต้นอะโอเคมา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 ได้ยินเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยหนูต้องเป็นพวงกุญแจแน่เลย
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกี่ลูก
สอง มี
เก่งจังวะ
แล้วสรุปไอ้มุกนั้นก็คือมุกอะไรนะ ไอ้ที่เล่นอะวันนั้นอะไอ้ที่พูดชื่อ
พี่รู้ไหม
สิ่งของต่อไปอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ปะก็ไม่รู้ โอเคมา ทุกคน พี่เห็นเป็นอะไรกันพวงกุญแจชัดๆอะ
อุ้ยอุ้ยน่ารักน่ารัก
อุ้ยมันคู่กัน
อุ้ยของหนูอันนึง
โอ้ แล้วหนูจะเอาไปใช้กับใครล่ะ
หนูหยอก
ไม่ใช่
ค่ะ
อุ้ยแพลวมันคือสกุชเช่พี่ต้นน้ำพี่ดูดิพี่มันน่ารักมาก
เลิศเลิศแล้วเลิศที่สุดคือสรุปพอใจปะ
อะไรนะ
พอใจปะที่ได้อะ
พอใจมาก พี่ดูดิ
อ่ะดี
โอเค ชีวิตนี้ข้าไม่ต้องการสิ่งใดแล้ว อันนี้เหมือนสายจูงหมาเลยอะเขาทำมาเข้าเนาะ
คอนเซ็ปต์
โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ไปแล้ว เชิญตามสะดวกนะครับเพื่อนๆ
เจอกัน
ขอตัวไปทำพอร์ต ไม่ได้ทำสักทีในชีวิต
สู้ๆเดี๋ยวปีหน้าตามไป
บ๊ายบายบ๊ายบายรอบที่ล้านแปด
บ๊ายบาย
นะคะหนูออกมาเป็น
พี่ชายอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
พี่ชายอย่างหนึ่งนะคะ
อืมหนูจะมาอัดคลิปเปิดนี้นะ ขอตัวไปทำพอร์ตก่อนนะคะ แล้วก็อาบน้ำด้วย ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย รักนะ ออกไม่เป็น <laughs> รู้ดึงทุกคนหนูกดออกไม่ได้ กดออกไม่ได้อะทำไง ไม่ได้อะปิด อ้าว ยังกลับมาอยู่ ทุกคน <laughs> กดออก กดออกยังไงอะเออ กดออกไม่ได้ เขาไม่ให้หนูกดออก